นะคะที่กำลังเสียดายคุณหนักมากนะคะอันนี้จะเป็นพลังงานของคนคุยเก่าเนาะหรือคนเก่าๆเนี่ยถึงได้เสียดายนะคะหรือคนที่เคยปฏิเสธคุณหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันว่าไพ่จะเล่าอะไรให้เราฟังนะคะใครกันที่ ตอนนี้รู้สึกเสียดายคุณมากๆเลยนะคะโอเค ไปเลือกไพ่10ใบนะคะ โอเคหญิงขอประชาสัมพันธ์นะคะมูเตลิปนะคะลิป matte ของหญิงเองนะคะเป็นเนื้อ matte กำมะหยี่นะคะเป็นลิปสายมูนะคะลิปสติกสายมูอันนี้เบอร์5นะคะวันนี้หญิงทาเบอร์1นะเบอร์1นี้จะเหมาะกับคนที่ผิว2สีนะจริงๆใช้ได้ทุกสีเลยนะคะตอนนี้มีราคาพิเศษนะคะปกติ490 บาทนะคะลดเหลือ299 บาทในเดือนตุลาคมนี้นะคะแล้วพิเศษเลยถ้าซื้อ10แท่งนะคะก็ราคาพิเศษ 1,000 บาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะโอเคถ้าสนใจก็กดที่ตะกร้าก็ได้นะคะหรือว่าจะ add ไลน์นะคะ add ลิงก์นะคะลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ ใช้ดีมากๆนะคะไปตามกันได้เลยค่ะโอเคทีนี้เราไปดูกันนะคะว่า ใครที่กำลังเสียดายคุณหนักมากนะคะ ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วย โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เลือกไพ่มาแล้ว10ใบ นี่ฝนก็ตกอีกตามเคยใบที่1นะคะเป็นไพ่3ดาบนะคุณกำลังมีปัญหากันอยู่หรือเปล่านะคะคนที่ หักอกคุณหรือเปล่านะคะไพ่3ดาบนี่ก็คือไพ่ผิดหวังเสียใจนะคะอาจจะเป็นคนที่ เขาเคยปฏิเสธคุณทำให้คุณเจ็บนะคะหรือว่าคนที่หักอกคุณนะคะคนที่หักหลังทรยศคุณอะไรอย่างนี้นะคะ The Emperor นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ1เหรียญนะคะเขาเสียดายคุณเหมือนคุณดูมีออร่าขึ้นเนาะมีออร่าขึ้นนะJudgment ใครสักคนนะคะที่ อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจแล้วคนคนนี้คุณอะตอนที่คุณเจอเขาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ารักเขาตั้งแต่แรกเจอเลยก็ได้นะตอนนั้นนะคะ King of Cups นะคะลักษณะเป็นคนเหมือนคนจีนๆนะคนจีนผิวจีนนะคะแบบผิวจีนปะออกจีนนะผิวขาวๆอ่ะเคยเห็นแบบเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Tower คุณเลิกกันจบกันด้วยไม่ดีน่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บนะคะ เคยทำให้คุณเจ็บมาก่อนคุณเคยเจอเขาแล้วคุณก็ชอบเลยนะคะแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็หรือเป็นคนที่ทำงานตำแหน่งใหญ่ๆแล้วหรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ระเบิดลงอ่ะคือตอนเลิกกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็น Ten of Cups นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยคบกันจริงจังกับคุณนะ อาจจะเคยสานสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ King of Swords เป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ แล้วก็เป็น Four of Cups นะคะ เขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็น King of Wands นะคะ หน้าที่การงานดีแน่นอนคนคนนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่เขารู้สึกเสียดายคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวหญิงจะไปดูว่าเพราะอะไรนะคะ เขาถึงรู้สึกเสียดายคุณมากขนาดนี้นะจ๊ะ ปั๊บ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  ใบนี้นะคะเป็น Five Wands นะคะ มัน เหมือนกับตอนที่ เขาเจอคุณหรือว่าตอนที่เขาคบหากับคุณหรือคุยกับคุณเนี่ย เขาไม่ได้รู้จักคุณดีพอนะคะ เขารู้จักคุณนิดเดียวอะแล้วมันทำให้เขารู้สึกสับสนนะว่าแบบทำไมคุณแบบดูไม่เหมือนอย่างที่เขาคิดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่ได้รู้จักคุณดีพออะเขาเสียดายตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot นะคะ คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆอะนะ แป๊บนึงนะ Hangman นะคะอุ้ยเขาเสียดายคุณมากเลยนะเนี่ยเขาแบบ กลับไปคิดใหม่เลยอะนะคะ แบบเขากระวนกระวายใจกระวนกระวายใจเกี่ยวกับตัวคุณเลยอะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดเพิ่มอีกนะ ขออีก3ใบนะคะ โอเค พอเขาเลิก หรือว่าเขาแบบปฏิเสธคุณไปแล้วอ่ะเขาเพิ่งมารู้จักคุณหรือว่าได้มีโอกาสรู้จักชีวิตคุณมากขึ้นว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขาต้องการหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ financial นะคะ คุณก็โอเคนะ คือมันขึ้น8เหรียญนะ แสดงว่าเรื่องการเงินเนี่ยของคุณเนี่ย stable กว่านะคะ แล้วก็เรื่อง ความมั่นคงทางด้านการงานนะ ขึ้นไพ่แบบ อันนี้ขึ้นไพ่อะไร คิงถือไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้าเนี่ยคือ ไม่ใช่คิงสิ queen ถือไม้เท้าเนี่ยให้ความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ แล้วก็ไพ่ Ace of Cups นะคะ คุณอาจจะดูดีขึ้นนะ ไพ่ Ace of Cups นั่นมันเป็นไพ่ครอบครัวนะคะ แต่ถ้ามองดีๆคือไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความรักนะคะ เป็นไพ่เรื่องของความรัก แล้วหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ ทีนี้โดยรวมอ่ะมันก็จะประมาณว่าถ้าคบกับคุณเนี่ยมันพร้อม ทุกอย่างเลยนะคะ ที่จะสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเสียดายคุณนะคะ คุณอาจจะครบเครื่องก็ได้นะ มีหน้าที่การงานที่ดี มีเงินมีทอง มีหน้าตาทางสังคมประมาณนี้นะคะ ก็คือพร้อมแล้วนะคะ ที่จะสร้างครอบครัว ทีนี้ถ้าเขาไปศึกษากับคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แบบนี้นะคะ คือของดีอยู่ตรงนี้มันแหละ แต่เขาทิ้งไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณกับเขาเนี่ย จะหลุดไปเลยไหมนะคะ ไพ่8ดาบนะคะ คุณน่าจะบล็อกกันนะ หรือไม่ได้คุยอยู่เนาะ8ถ้วยนะคะ คือคุณต่างคนต่างคุณอาจน่าจะ move on แล้วแหละนะคะ Queen of Cups นะคะไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็ไพ่ Nine of Wands นะคะอุ๊ย คุณกับเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะ มันเรียกว่าไม่มีทางเรียกว่าไม่มีโอกาสดีกว่าที่จะโอกาสมันน้อยอะที่จะกลับไปคืนดีกับคนคนนี้คือคุณก็อาจจะเป็นคนที่ทำใจแล้วว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วชีวิตตอนนี้กำลังไปได้ดีนะคะกำลังไปได้ดีกำลังไปต่อข้างหน้าแล้วคุณหันหลังให้กับเรื่องนี้แล้วคุณไม่เอาแล้วนะคะชีวิตขึ้น The Sun แล้วคือถ้าขึ้น The Sun ขนาดนี้คือไปเลยนะคะคือตัดสินใจแล้วก็ไปเลยนะคะก็ คุณกับเขาน่าจะหมดวาสนากันแค่นี้นะคะแล้วก็ชีวิตกำลังจะไปได้ดีด้วยนะคะเขาเสียดายเพราะว่าเขาอาจจะศึกษาคุณไม่ดีพอนะคะมาดูมาเห็นอีกทีคุณอาจจะชีวิต perfect แล้วประมาณนี้นะคะโอเคอันนี้ก็เป็นเพียง general reading นะคะก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะก็ดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางนะคะสำหรับใครนะที่เคยโดนปฏิเสธมาก่อนนะคะเราก็ยอมรับความจริงนะคะแล้วก็หันมาใส่ใจชีวิตของตัวเองให้มากๆนะคะ เดี๋ยวคำตอบก็จะเจอเองแหละว่าถ้าเรารักตัวเองมากเราก็จะเจอคนดีๆเข้ามานะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ